คำถามมีว่านะคะการตรวจพิเศษของโรคภูมิแพ้ ระหว่างการตรวจทดสอบภูมิแพ้ทางผิวหนังกับการตรวจเลือด แตกต่างกันอย่างไรนะคะ ในทางการแพทย์เราถือการทดสอบภูมิแพ้ทางผิวหนังว่ามีความแม่นยำและเชื่อถือได้ ใช้วินิจฉัยโรคภูมิแพ้ว่าท่านเป็นโรคภูมิแพ้จริงไหมนะคะ เมื่อทราบว่าท่านแพ้สารตัวไหน ท่านจะได้หลีกเลี่ยงให้ถูกชนิด การทดสอบภูมิแพ้สามารถทำได้ตั้งแต่เด็กค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งแต่ 2 ขวบขึ้นไปก็สามารถทดสอบภูมิแพ้ได้ การตรวจเลือดปกติเราจะไม่ทำเป็นขั้นตอนแรก เราจะเลือกผู้ป่วยมาตรวจเลือด เฉพาะรายที่เราไม่สามารถทดสอบภูมิแพ้ทางผิวหนังได้เท่านั้นค่ะ หากว่าท่านสนใจการตรวจเลือดเนี่ยดิฉันแนะนำว่าควรจะเลือกตรวจตามโรงพยาบาลรัฐบาลใหญ่ ๆ นะคะ เพื่อจะได้ป้องกันความผิดพลาดในการแปลผลด้วยค่ะ